ทำให้โชคดีวิ่งเข้าหาคุณ เวลาคุณสนุก คุณมีความสุข คุณ enjoy อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เวลาคุณเปลี่ยนเป็นพลังงานดีๆ หรืออารมณ์ดีๆกับตัวเอง เงินเข้าหา และโชคดีต่างๆ ก็จะวิ่งเข้าหาคุณ จงอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงๆ ความสุข ความสนุก ความกตัญญู และการเห็นคุณค่า ถ้าคุณไม่รู้วิธีการเสพสุขกับตัวเองในการใช้ชีวิต พลังหมด เหมือนขาดทุกอย่างในชีวิต คนส่วนใหญ่มักจะใช้วิธีการเหล่านี้ เช่น ฉันขอสู้และค่อยเสพสุขทีหลัง ฉันรอให้ตรงนั้นตรงนี้ ฉันขอทนทุกข์ก่อน แล้วค่อยสำเร็จทีหลัง ในโลกใบนี้ ไม่ใช่เป็นการไล่ล่า คุณลองสังเกตดู คนที่ไล่ล่า เขาไม่สำเร็จ เขาจะเหนื่อย เพราะการไล่ล่า เป็นการใช้อารมณ์ที่ร้อนรน เคล็ดลับ คือคุณต้องปรับโลกภายในของคุณก่อน แล้วโลกภายนอกจะเปลี่ยนให้คุณ แล้วความโชคดีก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณ คลิปนี้บ๊ายบาย